พบกับนกแก้ว ชาแนล ค่ะทุกคนนกแก้วพามาถามราคาเงาะนะคะเอ่อหกสิบห้าบาทหมดเลยใช่ไหมคะเจ๊ นะคะหกสิบห้าบาทมีเข้าทุกวันไหมคะ เข้าทุกวันด้วยนะคะอืมเงาะจากพัทลุงค่ะทุกคนนี่สวยงามมากเลยค่ะนี่นี่ สวยสวยค่ะลูกสวยๆน่ากินกรอบร่อนนะคะหวานนะคะนี่นี่ถ้าเป็นเงาะใต้มันจะอร่อยอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่มันเป็นเงาะนอกฤดูนะคะทุกคน อืมหกสิบห้าบาทนะคะต่อกิโลใช่ไหมคะ นี่ค่ะหกสิบห้าบาทต่อกิโลนะคะทุกคนนี่เยอะมากเลยค่ะนี่เดี๋ยวนกแก้วจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะน้องเขาแพ็คเพื่อจะส่ง นะคะนี่นี่ นี่เงาะเงาะค่ะเงาะนี่ เงาะทั้งนั้นเลยนะคะนี่ นี่ อู้สวยนะคะนี่นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้จะส่งไปนอกใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจะส่งไปเมืองนอกนะคะทุกคนนี่ พี่เขา แพ็คลงกล่องโฟมแล้วนะคะนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ อุ้ยสวยค่ะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนื้อแดงแดงนี่ นี่สวยๆอย่างนี้นะคะอุ้ยสวยค่ะทุกคนเงาะนะคะนี่ราคาเงาะวันนี้นะคะ นี่ หกสิบห้าบาทต่อกิโลนะคะทุกคนนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ สวยๆค่ะ นี่ น้องเขากำลังแพ็คลงกล่องโฟมนะคะเพื่อจะส่งออกนอกนะคะนี่ส่งไปประเทศไหนคะเจ๊
อันเนี้ยไปกัมพูชาไป เมียนมา
อ๋อ อันนี้ไปกัมพูชาแล้วก็เมียนมานะคะทุกคนอืม นี่มาแล้วนะคะนี่โอ้โหนี่มาแล้วเป็นกำลังกำลังนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โหสวย เงาะสวยค่ะนี่ แต่มันเป็นเงาะนอกฤดูนะคะนี่น้องเขากำลังเอาลงกล่องโฟมนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ นี่ วันนี้มาสอบถามราคาเงาะกัน สวยค่ะสวย แต่มันเป็นเงาะนอกฤดูนะคะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนแห้งด้วยนะคะนี่ อู้สวยๆ
โลเท่าไหร่เนี่ยลองกองสามสิบบาท
น่ากินมากๆเลย นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ได้ได้
นี่ เงาะสวยค่ะทุกคน นู่นตรงนู้นก็สวย ที่เป็นลังๆนี่ วันนี้ก็มาสอบถามราคาเงาะอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่มันเป็นเงาะนอกฤดูนะคะ เอ่อมาจากที่ไหนคะเงาะ พัทลุง นะคะ เป็นเงาะของภาคภาคใต้นะคะ ทุกคนเป็นเงาะพัทลุงนะคะนี่เงาะสวยๆค่ะ ทุกคนแต่มันเป็นเงาะนอกฤดูค่ะโอ้โหออกมาเยอะมากเลยจ้าเงาะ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  ดูสิคะมาเป็นตะกร้าตะกร้าเลยค่ะนี่นี่ค่ะ นี่เงาะนอกฤดูนะคะนี่ นี่ก็เป็นของอีกร้านหนึ่งนะคะ ทุกคนเงาะสวยมากเลยค่ะ ทุกคนแดงแดงนี่เป็นช่อก็มีนะคะนี่ นี่ ช่อนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ทุกคนนี่นี่เป็นช่ออย่างนี้นะคะเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ทุกคนนี่นี่ มันเป็นเงาะนอกฤดูนะคะ ทุกคนสวยๆค่ะ นี่สวยงามมากเลย สวยค่ะสวยใครจะเอาไปกินได้เลยนะคะนี่ สวยมากเลยนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ นี่เงาะนอกฤดูนะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ สวยเวอร์นะคะนี่ สวยๆอย่างนี้ต้องมาซื้อนะคะ ทุกคน สวยๆนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้หกสิบห้าบาทนะคะนี่ต่อกิโลนะคะ เอ่อ มีเข้าทุกวันไหมคะ
มีเข้าทุกวันจ้ะ
มีเข้าทุกวันด้วยนะคะ ทุกคนสวยมากเลยเป็นช่อเป็นช่อนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นตะกร้านะคะ นี่ แดงแดง นี่ นี่ แดงแดงน่ากินมากเลยจ้า สวยๆอย่างนี้นะคะ เงาะค่ะเงาะ นี่ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ กดติดตามไว้นะคะเพื่อ เป็นกำลังใจให้นกแก้วทำคลิปดีๆต่อไปจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า คลิปนี้ ขอขอบคุณและก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการกดแชร์นะคะ ขอขอบคุณจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า